สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะพ่อค้า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชม
นี่ก็มาพบกับ พ่อค้ากับแม่ค้าอีกแล้วนะครับ ในช่อง อาทิตย์ CHANNEL เนาะ
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้ก็พ่อค้าก็มาทำซาลาเปาก่อนเนาะ
ตรงนี้ นี้
พอดีแม่ค้าเห็นคอมเมนต์ค่ะ แม่ค้าก็เลยอยากจะมาถามพ่อค้าหน่อย
ว่า
ให้ความรู้กับท่านผู้ชมหน่อย คือมีคอมเมนต์หนึ่งอะค่ะ ถามว่า น้ำมันนะคะ น้ำมันเก่าที่เหลือจากการทอดแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดเราเอา เออเราเอาไปขุด เราเอาใส่ถุงแล้วก็ไปขุดฝังดิน เลยได้ไหมคะ หรือว่ายังไง ค่ะ เราเอาไปฝังดินเลยเลยได้ไหมคะพ่อค้าหรือว่ายังไงพ่อค้ามีความคิดเห็นยังไง กับคอมเมนต์นี้
ใน พ่อค้าก็เห็นอยู่นะครับคอมเมนต์นี้เนาะ เหมือนเหมือนถามมาว่า ระหว่างที่เราขุดแล้วก็ทิ้งในหลุมดินกับระหว่างที่ใส่ถุง ใส่ถุงหลายๆชั้นแล้วก็ทิ้งในถังขยะอย่างนี้เนาะ เห็นในท่านผู้ชมถามมา ว่าอันไหนดีกว่า ก็ ก็ถ้าถามพ่อค้าเลยเนาะพ่อค้าว่าไม่แนะนำทั้งสองอย่างเนาะ สำหรับสำหรับพ่อค้านะถ้าน้ำมันน้ำมันเก่า มันก็จะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่พ่อค้าก็จะ มันจะมีปี๊บเนาะปี๊บน้ำมันของเราอยู่นะครับ
ลูกค้ามาเอาปาท่องโก๋นะคะ เดี๋ยวรบกวนพ่อค้าถือกล้องให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอตักน้ำเต้าหู้สักสามถุง
ใน พ่อค้าจะมี
หรือว่าพ่อค้าจะพูดไปด้วยก็ได้
พ่อค้าจะมีปี๊บของพ่อค้าเนาะแล้วก็พ่อค้าจะเก็บสะสมไว้ สะสมสะสมไว้จนถึงปี๊บแล้วก็จะมีคนมาซื้อเนาะจะมีคนมารับซื้อ แต่สำหรับท่านผู้ชม ที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเนาะถ้าไม่มีคนซื้ออย่างเงี้ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆระหว่างที่ใส่ถุงทิ้งถังขยะกับ กับขุดหลุมดินแล้วก็ ทิ้งในหลุมดินนะครับ พ่อค้าว่าพ่อค้าแนะนำเป็นหลุมดินดีกว่านะครับเนาะ มันจะได้ บำบัดไปด้วยนะครับเนาะทิ้งในขุดหลุม เป็นบ่อเป็นบ่อดินอย่างเงี้ยเนาะบ่อดินแถวบ้านแถวหลังบ้านหน้าบ้านหลังบ้านเราอย่างเงี้ย ก็ ในความคิดของพ่อค้าเนาะ เออถ้าเราใส่ถุงทิ้งในถังขยะไปอย่างเงี้ย เกิดมันไปแตกไปอะไรเข้ามันก็จะดูเหมือน ดูไม่ดีหรือเปล่า
เลอะเทอะเนาะ อาจจะดูเลอะเทอะไปหมด
ฮะ เออมันจะดูเลอะเทอะไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะเวลาเขา เขามาเก็บไปอะไรไปอย่างเงี้ย
แต่สองวิธีนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ
ครับ ใช่
วันนี้แม่ค้าขออนุญาตเปิดแมสก่อนนะคะ พอดีอากาศมันร้อนมากเลย
อากาศมันร้อนหายใจไม่ค่อยจะทันเดี๋ยวแม่ค้าหัวร้อน <laughs> เห็นไหมคะหัวร้อนอีก <laughs> ครับ <coughs> ก็มีก็มีประมาณนี้นะครับเนาะที่คำถามนี้นะครับ ก็ได้มาตอบให้ละ <coughs> ได้มาตอบนะครับ แนะนำแนะนำเป็นหลุมดินดีกว่านะครับเนาะสำหรับ หรือว่ายังไงนะครับ ท่านผู้ชมถ้าดูเข้ามาดูนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ระหว่างหลุมดินกับใส่ถุงทิ้งถังขยะเนาะสามารถแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ คิดเห็น
ใช่ค่ะท่านผู้ชมหรือว่า
คิดเห็นกันยังไง
ท่านผู้ชมท่านอื่นมีคำแนะนำอะไรดีๆก็ลองแชร์มาได้นะคะเพราะว่าบางทีแม่ค้าพ่อค้าก็ไม่รู้เนาะว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็มีวิธีก็คือเรา <chuckles> พ่อค้าแม่ค้าก็คือขายนะคะขายก็ได้ตังค์น้ำมันเก่านะคะจะไม่จะไม่ได้ทิ้งเรี่ยราดจะไม่ได้ทิ้งถังขยะเพราะว่ากรุงเทพเขา
<laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวมีคนถ่ายคลิปใส่
มี เดี๋ยวมีคนถ่ายคลิปนะคะ
<laughs> ใช่เดี๋ยวเป็นกระแสขึ้นมาอีก
เป็นกระแสขึ้นมาแล้วจะยุ่งนะคะ แต่ที่กรุงเทพอะมีมีคนมาถามซื้อน้ำมันเก่าตลอดนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรแต่ว่ามีคนมารับซื้อตลอดก็เลยไม่ได้ทิ้งตรงนี้นะคะ
<laughs> ใช่
แล้วก็ได้ตังค์ด้วย
<laughs> เก็บสะสมไว้ครับใส่แกลลอนไว้ก็ได้นะครับ
ใส่แกลลอน
หรือว่า
ใส่ปี๊บเพราะว่ากว่าพ่อค้าแม่ค้าจะเก็บก็ต้องรอให้น้ำมันมันเย็นแล้วนะคะอย่างน้อยๆขั้นต่ำก็เกือบสองชั่วโมงนะคะกว่าจะเก็บน้ำมันตรงนี้ได้พอมันเย็นแล้วก็เอาใส่ทยอยวันละนิดวันละหน่อยเอาให้เต็มปี๊บก็ปี๊บหนึ่งก็ได้อยู่หลายร้อยนะคะท่านผู้ชม
<laughs>
ขั้นต่ำก็ได้เกือบสองร้อยอะค่ะก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้แม่ค้าไม่ได้กินข้าวมือก็จะสั่นๆหน่อยแล้วก็พูดติดๆขัดๆหน่อยท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
แม่ค้าไม่ได้กินข้าว
ได้กินข้าวเวลาไม่ได้กินข้าวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
<laughs>
แล้วก็แม่ค้ามีโรคประจำตัวด้วยเนาะมือก็อาจจะสั่นๆบ้างอากาศก็ร้อนด้วยพ่อค้ามีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมอีกไหม
ก็ ก็ฝาก ฝากเรื่องแชร์นะครับเนาะแชร์ความคิดเห็นกันมานะครับเนาะว่าเราจะทำยังไงดีนะครับ ใน ในการที่ว่าไม่มีคนมารับซื้ออย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้ามัน มันไม่เยอะเนาะสมมติว่า สักลิตรสองลิตรอย่างเงี้ยเรา ระหว่างเทใส่ ขุดขุดหลุมดิน เทในหลุมดินเททิ้งในหลุมดินกับใส่ถุง ทิ้งในถังขยะนะครับเนาะไอ้ฝาก แชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะครับว่า แบบไหนดีนะครับ
แบบไหนดีกว่ากันนะคะ ช่วยแชร์กันมาหน่อย
ใช่
แล้วก็ใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ช่วยแชร์มาหน่อย
ใช่
บางท่านอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าพ่อค้าแม่ค้านะ
ใช่ครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็จะได้มีความรู้ตรงนี้ด้วยนะคะ
เปิดรับนะครับเปิดรับเปิดรับให้ความคิดเห็นกันนะครับ มา แชร์กันมาได้ เดี๋ยวพ่อค้าจะทอดเปาให้ดูหนึ่งหนึ่ง หนึ่งกระทะนะครับเนาะ ก่อนที่จะจบคลิปกันนะครับ
มีการทอดซาลาเปาให้ดูด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้แม่ค้าขอระบายหน่อย แก๊สขึ้นราคาเยอะมากเลย อยากรู้ว่าแก๊สทาง
<laughs>
บ้านท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้ถังเท่าไหร่แล้วนะคะ ของพ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ถังละสี่ร้อยเท่าไหร่นะพ่อค้าสี่ร้อย
สี่สิบห้า
สี่ร้อยสี่สิบห้าแล้วนะคะ ขนาดสิบห้าโลนะคะ โอ้ยแพงมากเลยแล้วอาทิตย์หนึ่งต้องใช้ตั้งสามถังนะคะ
นี่ นี่นะครับ ไม่ใช่นี่สิเงิน เงิน
เทปลามาวางไว้ที่ถาดเลยปลาของพ่อค้าแม่ค้า
<coughs> มีปลา
ระหว่างการถ่ายทำนี่ก็จะเสียงดังมีรถไปไปมาๆนะคะ ท่านผู้ชมก็ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ
มัน โอ้โหเกินไปหัวนะ
<laughs>
มันสถานที่จริงเนาะท่านผู้ชม
สถานที่ถ่ายทำจริงนะคะมันจะ
<coughs> ไม่ได้ทำในห้องในบ้านนะครับ
เหมือนถ้าเราถ่ายคลิปตอนนวดแป้งในบ้านมันก็จะไม่ค่อยมีเสียงเนาะ
ใช่
เสียงมันก็ไม่มี แต่มันไม่เหมือนตลาดมันเป็นที่สาธารณะเสียงมันก็จะดัง
ประมาณนี้นะครับ
นะคะ
ปอนโผล่
ค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชม
ซาลาเปา
เลยกระเป๋า
อ่า นะคะขอขายของก่อนนะ
วันนี้ก็
เดี๋ยวก็จะขอจบคลิป
ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ